ฮะตามต่อกับกรณีสิบตำรวจตรีขี่บิ๊กไบค์ชนหมอกระต่ายจนเสียชีวิตนะฮะหลายสำนักสื่อมวลชนตอนนี้ไปปักหลักรอทำข่าวการสึกจริงๆตั้งแต่เมื่อเย็นวานนี้มีข่าวออกมาก็ยังไม่ได้สึกแล้วก็มาตอนช่วงค่ำก็ยังไม่ได้สึกแล้วก็มีข่าวมาตอนเช้าก็ยังไม่ได้สึก
ค่ะ อืม
ล่าสุดเนี่ยออกมาว่าพระนรวิชญ์เนี่ยน่าจะไปร่วมงานพระราชทานเพลิงศพหมอกระต่ายก่อนแล้วค่อยสึกนะฮะนี่คือบรรยากาศที่วัดปริวาสราชสงครามที่พระรามสามนะฮะสถานที่จำวัดของพระนรวิชญ์ผู้ต้องหาคดีนี้นะครับกับพระพ่อนะฮะที่เกิดคดีขึ้นจากที่ไปชนหมอกระต่ายขณะข้ามทางม้าลายจนเสียชีวิตสื่อมวลชนไปสังเกตการหลายสำนักเลยครับคุณผู้ชมฮะก็ไปรอพบพระนรวิชญ์กับพระพ่อที่บทที่ส่วนกุศลให้นะฮะแต่ว่าก็ยังไม่ได้พบพระทั้งสองรูปนะครับซึ่งคาดการณ์กันว่าพระนรวิชญ์จะกลับมาลาสิกขาที่วัดปริวาสราชสงครามหลังจากที่ไปร่วมงานพระราชทานเพลิงศพหมอกระต่ายที่วัดพระศรีมหาธาตุวรมหาวิหารบางเขนช่วงบ่ายวันนี้ก่อนพอสึกแล้วหลังจากนั้นก็จะใช้เป็นนุ่งขาวห่มขาวถือศีลต่ออีกนะฮะที่วัดด้วย
ค่ะ ค่ะ คือทีมข่าวเราก็ไปดูบริเวณวัดนะคะ
นะฮะ
ก็เวลาประมาณสัก สิบนาฬิกาสามสิบนาที พบว่ามีเพื่อนตำรวจ เป็นเพื่อนร่วมงาน เป็นคนใกล้ชิดของพระนะคะ เดินทางมาที่วัด แล้วก็นำอาหารมาถวาย ก่อนจะรอรับสิบตำรวจตรีเนี่ย ก็คือเป็น เป็นพระแล้วเนาะ ไปร่วมงานชาปนกิจที่วัดพระศรีนะคะ แล้วก็จะพากันกลับมาทำพิธีลาสิกขาที่วัดปริวาสค่ะ ยืนยันว่าจะไปร่วมงานทั้งผ้าเหลืองก่อน แล้วค่อยกลับมาสึก
อืม
ส่วนถามเรื่องของสภาพจิตใจพระนรวิชญ์ตอนนี้คือทางเพื่อนๆทางพระพ่อเนี่ยก็บอกว่าย่ำแย่นะคะ ฉันอาหารไม่ค่อยได้ พระพ่อก็พยายามบอกว่าให้ฉันอาหารบ้าง เดี๋ยวจะไม่สบาย โดยปกติพระนรวิชญ์ก็เป็นคนเงียบๆอยู่แล้ว ไม่ค่อยพูดค่ะ และมีพ่อเลี้ยงดูตามลำพังมาตั้งแต่เด็ก โดยเพิ่งจะสอบติดนายสิบตำรวจได้ไม่กี่เดือน พอสอบติดเนี่ยคนเป็นพ่อเนาะมีความภาคภูมิใจนะคะ ลูกชายเก่งอะค่ะแต่พอมาเกิดเหตุทั้งคู่ก็เลยรู้สึกเสียใจมากโดยเฉพาะพระนรวิชญ์นะคะ
เอาละฮะมาดูเรื่องของคดีความบ้างแม้ว่าที่ผ่านมาเนี่ยตำรวจจะออกมายืนยันหลายครั้งเรื่องของการซื้อขายบิ๊กไบค์ว่าคันนี้ที่ชนคุณหมอกระต่ายเนี่ยนะฮะไม่ใช่รถของกลางที่ตำรวจเขายึดเอาไว้แต่ว่าสิบตำรวจตรีนรวิชญ์เนี่ยพระนรวิชญ์เนี่ยซื้อมาถูกต้องและมีหลักฐานการซื้อขายชัดเจนแต่ว่าก่อนหน้านี้มันก็มีคนที่ออกมาโพสต์
ค่ะ
เฟซบุ๊ก ว่ารถเป็นของร้านเขา
อืม
แล้วขายให้กับลูกค้ารายหนึ่งซึ่งไม่ได้ขายให้กับตำรวจและก็ทราบมาว่ารถถูกยึดไปในภายหลังตอนนั้นสังคมก็เลยติดใจสงสัยทีนี้เมื่อวานนี้เนี่ยทางพันตำรวจเอกบวรภพสุนทรเลขานะฮะผู้กำกับการสน.พญาไทก็ออกมายืนยันอีกครั้งว่ามีสัญญาซื้อขายรถของสิบตำรวจตรีนรวิชญ์เนี่ยถูกต้องชัดเจนและพนักงานสอบสวนก็เรียกตัวนายปฏิภาณซึ่งเป็นคนที่ขายรถมอเตอร์ไซค์ดูคติคันนี้เนี่ยให้กับสิบตำรวจตรีนรวิชญ์มาสอบสวนแล้วซึ่งพบว่า สัญญามีการซื้อขายจริงตั้งแต่ สิบสี่ ธันวาคมปีที่แล้วนะครับแล้วตัวเลขในการซื้อขายมันตรงกันนะฮะและนายปฏิภาณก็ให้การพาดพิงว่าซื้อมาจากใครตำรวจก็เลยออกหมายเรียกเพื่อจะมาสอบปากคำเพิ่มเติมต่อไปเพราะฉะนั้นตำรวจฝากเตือนนะฮะผู้ที่โพสต์ข้อความลักษณะนี้ถ้ายังไม่ได้ทราบข้อเท็จจริงกรุณาอย่าโพสต์เพราะอันนี้มันจะเป็นผลเสียกับตัวคนโพสต์เองนะฮะแล้วก็ผู้ถูกกล่าวหาด้วย
อืมค่ะ ค่ะ
เพราะตอนนี้บิ๊กไบค์คันนี้เนี่ยตอนนี้ ยึดเก็บเอาไว้เป็นของกลางอยู่ในสน.พญาไทเรียบร้อยสำหรับคดีนี้นะ
ใช่ค่ะ
อ่าทางคุณพิชัยคนที่เป็นคนโพสต์ข้อความบน เฟซบุ๊ก ก่อนที่จะลบโพสต์ไปนะฮะต่อมาเนี่ยเขาก็ได้โพสต์ข้อความอีกครั้งระบุสาเหตุว่าที่ลบโพสต์ไปเพราะตกใจ กระแสเรื่องการซื้อขายรถเนี่ยมันแรงมากจากที่เขาโพสต์ไปก่อนหน้านี้แต่เขายืนยันในเจตนาของเขาว่าต้องการแค่จะปกป้องสิทธิ์ให้กับลูกค้าเพราะว่าลูกค้าที่ซื้อรถจากเต็นท์เข้าไปจากอู่เข้าไปเนี่ยเครียดมากทักมาบอกให้เขาช่วยไปเป็นพยานแล้วก็มีหลักฐานชัดเจนว่าขายรถไปเมื่อวันที่ ยี่สิบห้า สิงหาคมตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ให้กับลูกค้ารายหนึ่งในจังหวัดพิจิตรส่วนว่ารถจะไปต่ออีกกี่มือนั้นเขาก็บอกเขาก็ไม่ทราบ
ค่ะ
แต่รถคันนี้ยังไม่ได้โอนเปลี่ยนชื่อผู้ครอบครองนั่นเลยเป็นเขาเรียกว่าอะไรเป็นข้อเสียของการโอนลอยแล้วไม่ได้แจ้งขนส่ง
ใช่ ค่ะคือต่อให้คุณไปกระทำความผิด
ฮะ
เช่น ไปผ่าไฟแดงนะคะ หรือว่าโดนใบสั่ง ชื่อเจ้าของรถยังเป็นของคนเดิมไง
มันยังอยู่ในระบบฮะใช่เพราะว่ายังไม่ได้เข้าสู่ระบบของขนส่งชัดเจนเพราะฉะนั้นคนที่เป็นเจ้าของรถคนล่าสุดน่ะก็จะพลอยได้รับผลกระทบอันนี้ไปด้วยแล้วลูกค้าก็โทรมาว่ารถโดนยึดไปไหมทำไมรถไปอยู่กับตำรวจโอ้โหเขาคือกังวลมากนะฮะจนถึงทุกวันนี้ทางคุณพิชัยก็บอกว่ารถยังไม่ได้โอนเปลี่ยนชื่อก็ตอนนี้มันติดอยู่ในเรื่องของคดีความไป
ใช่ ค่ะ